โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะพี่กี้ก็อยู่กับผมคนเดิมแมทธิวนะ วันนี้ก็จะมาเล่นปืน เอ เอส เอ็ม สิบ นะฮะ <coughs> ช่วงนี้เสลดเต็มคอ <coughs> โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นปืนในปืนของ เอ เอส เอ็ม สิบ นะ ที่ผมได้ปั๊มจนเป็นสีทองแล้วนะ จุดๆนี้ ส่วนในส่วนประกอบของการแต่งปืน เอ เอส เอ็ม สิบ อันนี้นะ ผมจะเน้นไปทางระยะนะ ระยะกับกับการควบคุมนิดหน่อยนะ ส่วนผมจะแต่งประมาณนี้ยังเหลืออีกเซตหนึ่งไม่รู้ว่าจะแต่งอะไร อ่า อันนี้เป็นความเห็นของแต่ละคนเลยนะว่าจะแต่งอะไรนะ ส่วนตรงปากกระบอกปืน ผมเอาเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Markman แล้วกัน เป็นเซตอย่างนี้นะ ปืน เท่ โอเค โอเคครับ แล้วก็มาลองทดสอบกันเลยนะ กับเซตที่ผมเพิ่งด้นสดขึ้นมานะ โอเค มาถึงก็เจอแมปเลย ผมไม่รู้เนี่ยว่าผมจะได้โทรศัพท์ใหม่เมื่อไหร่เนี่ย รู้สึกว่ามันตะกุกตะกักมากเลยนะโทรศัพท์เครื่องนี้ รู้รู้งี้นี่ถ้าเล่นโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์น่าจะซื้อแบบดีๆไปเลยจะได้ใช้ได้นานๆ อันนี้ผมไม่รู้ไงว่าผมอ่ะอาจจะได้มาแคสเกมลงในเอ่อแคสเกมโทรศัพท์ลงลงช่องนะ โอเค ไม่โดนเฉยเลย ตายให้หมด อืมระยะไง ระยะครับ กระสุนเป็นสี่สิบห้านัด อือหือ อือหือ อย่างนิ่ง อ้วบอทยิง เบลอเลยครับเมื่อกี้ ไปเลยเพื่อน ตายครับ ผมบอกเลยเซตนี้ใช้ได้นะ โดนสดขึ้นมาเอง ระยะก็ใช้ได้ ปืนยิงอย่างนิ่ง ข้อเสียของมันคือไฟเรทมันต่ำนะ อันนี้ผมแก้ไม่ได้จริงๆ ปืนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ไฟเรทต่ำเนี่ยมันเลยทำให้ปืนมันคุมง่ายครับ อืม อืม โอ้โห ไม่กอด โกงไปนะเซตนี้ เอ เอส เอ็ม สิบ อย่าทำกับเพื่อนฉัน ไอ้นี่นี่ หาเรื่องผิดคนนะมึง แตกรัวๆผมบอกเลย เอ เอส เอ็ม สิบ เซต เอ เอส เอ็ม สิบ เซตนี้ถือว่าดี นี่โดนสดขึ้นมาจริงๆ ตาย สลงสไลด์อะไร อืม วาย ลุกไม่ขึ้น Headshot เฮ้ย นิวเคลียร์เฉย ไวมาก เฮ้ย อันนี้ไวจริงครับคุณผู้ชม เฮ้ย เอ เอส เอ็ม สิบ ไม่ธรรมดาคุณ ถ้าใครเป็นสายปืนที่ชอบเล่นปืน damage หนักๆ แบบ เอ เอส เอ็ม สิบ อย่างนี้ก็ได้อยู่นะเซตเนี้ย ทำไปเล่นไป โอ ดับเบิลยู ซี Marksman แล้วก็ Suppressor Monolithic นะคุณ กระสุน สี่สิบห้า นัด สุดยอด ยิงไม่หยุดเลยคุณ โอ้ my god Jesus Christ ยิงไม่หยุดเลยคุณ ระยะไกลมันก็ยิงได้ครับ ระยะไกลมันคุมเกมเลยปืนนี้ เป็นปืน long range ที่แบบว่าเป็น meta ดีๆเลยนะปืนนี้เนี่ย โอ้โห my god ถึงกับ เอ เอฟ เค เลยนะ คนนั้นน่าจะออกไปเลย มั้ง เจ็บอยู่นะ ปืนนี้ damage ค่อนข้างหนักนะ ไฟถึง fire rate จะต่ำแต่ damage ค่อนข้างต่ำ โอเค ทำไปเล่นไปมันอาจจะวิ่งช้าๆหน่อยนะเซตนี้แต่แลกมาด้วยกับการที่เราสามารถเป็นปืนตั้งแคมป์ที่ดีมากเลยนะปืนนี้ ยังโกงครับ Headshot ไป ตายไปครับ เกินเกินเกินนี้เกิน Potato เอ็ม อันนี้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 ยิงกากเองครับ โทษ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  bruh เฮ้ย เลือดมันเหลือน้อยเมื่อกี้ ตายเลย นี่ไง คือลืน ปืนนี้นี่คือแบบนอกจากรูปร่างเท่แล้วประสิทธิภาพยังดีมากเลยนะปืนนี้ โอ้ยผมแตก <laughs> ถือว่าเป็นช็อตที่มัน spawn พอดีนะ ซิทคอมจัดๆนะ เอส วัน ยู เอ วี เลย ทีนี้แหละ เห็นหมดแล้ว ถ้าไม่ได้ใส่ perk Ghost มา เออไม่นะ <laughs> ช็อตอาร์ซี ไอตัวเซฟนะ ช็อตอาร์ซี ที่สุดละ เอา เอาคนเล่นเป็นก่อนเลยนะ บอทช่างหัวมัน ยิงไปเลย สิบนัด ลงแต่ เอ้ย เอาจริงนี่มันแค้นผมมากเลยคนนี้ <laughs> ก็น่าจะแค้นผมในระดับหนึ่งนะ What the fuck is that อิวมาก อุ้ย headshot ตายครับ ปืนนี้มัน damage ใช้ได้เลย ระยะไกลก็ยิงดี grip ไม่จำเป็นต้องเอาใส่ grip ยามาเดี๋ยวมันอืด ลำพังนี้ขนาดใส่ grip แบบนี้นี่มันก็ช่วยคุม recoil อะไรได้ อันนี้อยู่พอสมควรนะ แต่ถือว่าดีจริง นี่ผมแต่งเซตแบบด้นสดขึ้นมาเลยนะเนี่ย โคตรมั่วแบบว่าแต่งขึ้นมาดูเพิ่มเอาเพิ่มแค่ระยะกับอะไรพวกนี้เอาเพิ่มกระสุนความนิ่งก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะ เพราะว่าผมใส่แค่ grip สามเหลี่ยมเข้าไป มันก็เลยจะต้องดึงลงนิดหน่อย เพราะว่ามันจะไม่ มันไม่ค่อยลดแรงดีดแนวแนวตั้งนะ มันจะมันจะกันส่ายมากกว่า grip สามเหลี่ยม แต่ก็ออกมาดีเฉยเลยครับ โอเค นั้นต่อเกมที่สองกันเลย เดี๋ยวดูก่อน ขอดูคิวก่อนดีว่าได้คิวเท่าไหร่ หกสิบหกตัว สวยงาม โอเค มาเจออีก map หนึ่งแล้วนะ ไม่แน่ใจว่า map นี้จะเจอคนเล่นเก่งหรือเปล่า เจอคนเล่นเก่งทีนี้เล่นยากขึ้นทุกทีเลย เพราะว่าคนที่แบบว่าเล่น คนที่เล่นเป็นจริงๆ เขาจะใช้พวกระเบิดที่มันแบบว่ามีเอฟเฟกต์เยอะนะ ทำให้โทรศัพท์ผมจะระเบิดได้ โอเค ต้องรอดูนะ ผมไม่แน่เขาอาจจะ <coughs> เล่นเก่งก็ได้ เราไม่แน่ เราไม่ไม่มีความแน่นอนนะเกมนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อย มัน มันใส่ skin อะไรไม่ได้ ผมก็ใส่แค่ skin Special Ops ธรรมดา นี่ไง อุ้ย Potato M เอง อันนี้ไม่โดนเองครับ โทษ สวย ping ด้วยหน่อยๆนะ เมื่อกี้ยิงโดนแล้วแต่ฮิตไม่ขึ้น ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป กระสุนไม่ ไม่เท่าไหร่ก็สามารถเก็บคนได้ สามสี่นัดก็แตกแล้ว เน้น เน้นไปที่ระยะอย่างเดียวเลยปืนนี้ ระยะกับความนิ่ง ความแม่นยำ นั่นไง เริ่มใช้ของที่เป็นเอฟเฟกต์แล้วครับคุณ อือฮึ อย่า เอื้อ ข้างหลัง บอท เมื่อกี้บอทยิงเหรอ น่าเกลียดกว่าคนยิงอีก ผมบอกเลยบอทยิงมันน่าเกลียดตรงที่ว่ามันล็อก มันล็อกเราเนี่ยแหละ คนยิงมันยิงเพราะว่ามันยิงด้วยไอ้นี่ไง ฝีมือ แต่บอทนี่มันเป็น เอ ไอ ที่เขาเขียนขึ้นมา แล้วก็ให้มันล็อกผู้เล่น ซึ่งบางครั้งก็ล็อกไม่โดน บางครั้งก็ล็อกโดนทุกนัดเลย ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกเสียอารมณ์มากกับเวลาตอนที่เล่น โอเค เทคนิค เจ็บ เจ็บอะดิ แตกครับ เทคนิคนี้ใช้ได้หมดนะ ยิงโดนฮิตขึ้นเอื้อ บอทช่วยผมช้าไปนะเมื่อกี้ ถ้าบอทถ้าบอทผมแบบว่าล็อกตัวไวกว่านี้นี่ก็อาจจะทำให้นั่นตายได้นะ ระยะการยิงระดับนี้แหละ ไม่โดนฉันหรอก ฉันโดนไฟแค่นิดเดียวนะ เออ ระยะมันมีอยู่ นี่ไง คือแตกอ่ะ หัวแตก ไป คิวครั้งรอบนี้จะไม่ค่อยได้เยอะขนาดนั้นนะ แตกไป คิวอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือเฉลี่ยว่าได้ดี เอื้อ ไปเน็ต แตกเลย คือแตก เอส วัน ยู เอ วี โทรศัพท์ผมยังแหลกตอนเนี้ย อืม วิโถแล้วเหรอ แตกให้หมดไป กระสุน เหลือเฟือครับ แตก โอ้โห มันดีจริงๆ หลัง กระสุนแกหมดใช่ปะล่ะ แม็กอะหมดแม็กใช่ไหมล่ะ เป็นเน็ตอะปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ เพื่อน ไปใส่แม็กเสริมมาซะนะ เอื้อ มันมี มันติดสถานะเป็นอมตะชั่วคราวตอนที่กระโดด ถ้าไม่โดนปืนแบบ damage จัดๆก็ไม่ถึงตาย ยิงติดถัง เอ้ย มันกระโดดไปก่อน มันไปก่อน เดี๋ยวมันต้องมาแน่ ปืนนะ มันเป็นปืนเน้นรูด ปืนกระสุนฉันเยอะ โอ้ย อย่า เมื่อกี้ control ผมหลุด ไม่น่าเอานิ้วออกจากแตะออกจากหน้าจอเลย อื้อหือ ไล่เรื่อยๆนะปืนนี้ คือประเด็นคือมันสู้ระยะ ระยะมันโกงมากแหละ เกือบตายนะ แค่ช็อตไป วิ่ง วิ่งใหญ่เลย ตายแอกโดนบอทยิง ตายไป ระยะไกลมันยิงดีมากวันนี้ ผมใส่เซตที่ทำให้ damage มันคงตัวดี damage มัน มันยังคงที่อยู่ ก็จะแบบว่ายิงระยะไกลได้พอสมควรเลย My God ยิงระยะไกลไปเรื่อยๆเลย โอ้ยกดไม่ติดผมกด skill ไม่ติดเมื่อกี้สวย แปลกประหลาด อืมไม่ไหวแล้วเอ้าไม่โดนเฉยเลยเอ้า มันกดโดนแต่ผมกดไม่โดนบราบราเกมบรา มึนมึนจริงๆเลยเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ตัวมันไฟติดนะ ไม่ตายตายแล้วขอบคุณมากเพื่อน ยิงไปเรื่อยๆนะ ไม่จำหรือว่าโดนฆ่าตรงไหนอ่ะคนฆ่ามันก็ขึ้นคิวแคมอยู่ นี่ไงยิงไปตัวโอ้ยอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ข้อดีของ hit marker นะคือสิ่งนี้แหละเวลาพอเรายิงโดนแล้วแล้วเรายิงต่อมันจะเราเรามันมันเตือนไงว่าเราอ่ะยิงมันได้ต่อ ที่ข้อดีของ hit mark นะก็ดีอย่างนี้ เพราะว่าเรารู้ไงว่าเรายิงโดน ถ้าเรายิงไม่โดนเราก็ไม่ยิงต่อหรอก อันนี้คือเรื่องจริงนะ โอ้โหทำไปเล่นไป เราเราเล่นเราเล่นทำซะมันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย พาไฟติดอุ้ยเมื่อกี้น่าจะยิงจีหัวมันก่อนข้อเสียปืนนี้คือ fire rate ถ้าเมื่อกี้ผมจีหัวมันได้นานกว่านี้ผมอาจจะทำให้มันไป หา ดูมกายในนรกได้ดีขึ้นไวขึ้นนะ ฆ่าคนเก่งก่อน โอ้โหเพื่อนเราจัดการคนเก่งกันแล้วโอ้ไม่นะ คุณผู้ชมผมไม่ไหวแล้วคุณ โอ้ยผมเดินไม่ได้ บะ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  จบแล้วคุณ จบเกมแล้วเพื่อน เกมไม่มีทางชนะแล้ว <laughs> เฮ้ย ปืนนี้เก็บไปเฉลี่ยที่เจ็ดสิบห้าตัวเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ไอคิวพวกนี้ไม่นับเนี่ยวิโถ วิโถวิโถ โคตรปั่นเลยไอ้ปืนวีโถไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ได้ยิงเป็นกระสุนธรรมดานะมันยิงเป็น missile คุณ นัดเดียวเดี้ยง โอ้ my god รับรับสิ ผมอยากให้มีระบบ skip แปดสิบสอง ตัว ว้าว คิวเมื่อกี้ถ้าเป็น เอส เอ็ม สิบ อย่างเดียวน่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้า ตัวนะ ที่เหลือคือ บี โทนะทำหน้าที่ โอเค โอเค คุณผู้ชมก็ได้เห็นศักยภาพของปืน เอ เอส เอ็ม สิบ ที่ผมเพิ่งโดนสดขึ้นมาเลยนะ เซตแต่งนี้ถือว่าดีมากเลยนะเนี่ย เพิ่มเพิ่มกระสุนไป สี่สิบห้า นัด แล้วก็ใส่เทป slip tape อันนี้นะ กันส่ายเหมือนจะใช่ น่าจะแบบว่าบวก เอ ดี เอส speed แล้วก็ Sprint to fire ก็คือประมาณแบบว่าเราวิ่งวิ่งอยู่อะแล้วพอเรากดยิงอะมันจะยิง มันจะแบบว่ามันจะไม่มีdelay แบบเอาปืนแบบว่ายื่นแบบว่าหันไปข้างหน้าแล้วก็กดยิงนะ อันนี้ก็จะแบบว่าทำให้เราแบบว่ายิงยิงศัตรูไวขึ้นขนาดแบบวิ่งหรือเดินอะไรประมาณนี้ Under Grip ก็เอาเป็นสามเหลี่ยมอันนี้แหละครับ ปืนมันเดี๋ยวปืนมันวิ่งช้าเกินไป Monotic นี่ถือว่าดีอะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอเคงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มาลุ้นกันว่าจะเป็นปืนทองอะไรนะ โอเค bye bye